ในตัวเมืองสต๊อกโฮล์มอะไรเงี้ย อันนี้เป็นที่แบบว่าเหมือนเป็นวันอาทิตย์อะพักผ่อนหย่อนใจของคนที่นี่เขา อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมา มากินมาเที่ยวมาดื่มพาลูกหลานมาสวนสาธารณะอะไรเงี้ย
อืมอยู่ติด
โอ้คนที่นี่
คนที่นี่เขาอาบเขาชอบแดดมากเลยที่มันเป็นหน้าร้อน
แดดร้อนมากนะที่เห็นเนี่ย
แรงแรงแดดแรงคืออุณหภูมิมา
แสบหน้าเลยอ่ะ
ยี่สิบห้าประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบกว่าๆแต่มันแดดแรงเหมือนกัน
ใช่ แรงมากแรงมาก
เพราะด้านหลังเราจะเป็นพิพิธภัณฑ์เรือวาซาอยู่ติดกันเราเดินออกมาเลย
ใช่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 
ดูดูบรรยากาศข้างๆเนี่ยเขานั่ง มีร้านรวงนะครับ กิน อาหารกัน นี่ด้านหน้าก็เป็นประมาณนี้ มีเรือ
เดินชิวๆทุกร้านที่เป็นริมน้ำเต็มหมด
วันนี้วันอาทิตย์ด้วย
วันอาทิตย์ คนก็มาค่ะมีเรือคล้ายๆเรือถีบแบบว่าเรือที่เราเล่นกัน
คนแน่น เรือที่แถวแถวจตุจักร
ใหญ่ เออ
สมัยเด็กๆที่ปั่น
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่เรือเป็ดเรือเป็ดเรือถีบ
เรือถีบไอ้เนี่ยเรือเป็ดเรือเป็ดเรือเป็ด ถ้าเราแบบ เป็นหน้าหนาวหน่อยกว่านี้เย็นสักสิบสิบองศาเดินสบายเนาะ
ค่ะ จริงๆตอน ตอนเช้ากับตอนหัวค่ำเนี่ยมันจะอยู่ที่สิบสามองศาเองนะแต่ตอนนี้มันยังแรง แต่ค่ำของที่นี่ก็สามสี่ทุ่มแล้วนะเพราะว่ายังมันยังไม่มืดเลยอ่ะ
อืม ที่เนี่ยหน้า หน้าร้อนมันจะ มันจะมืดช้า สว่างเร็วมืดช้าเหมือนกับว่าใครมาเที่ยว
เช้าลงเครื่องมาหกโมงอ่ะสว่างมาก
เออเมื่อเช้าลงเครื่องมาสิบกว่าองศาถ้าใคร
เออ
นี่นี่มีรถนี่ชมเมืองด้วย สวยอยู่นะบรรยากาศ
นี่ข้างบนรถเขายังไม่ไหวเลยเขาเอาผ้าใบปิดแล้วอ่ะ
ร้อน นี่พาหมามาเดิน รถก็บอกว่าข้างบนก็มีราคามันร้อนไง
ได้
แต่ฝรั่งเขาก็ชอบอาบแดดกันนะ
แห้งเลยแห้ง แล้วจริงๆตรงใกล้ๆวาซาก็จะมี Nordic Museum ด้วย เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวกับชนชาติของเขาเนาะ
ใช่
พวกนอร์ดิกนี่ก็จะรวมอะไรนะสวีเดนเดนมาร์ก อะไรนะแล้วก็นอร์เวย์แล้วก็ฟินแลนด์
นี่เดินริมริมริมอุ้ย
อุ้ยมีรถรางแบบนี้ด้วยน่ารักจัง
แล้วลางแล้วลาง
เฮ้ยรถรางมีเป็นมีกาแฟขายบนรถด้วย
เฮ้ยจักรยานจักรยานนี่เล่นเล่นจักรยาน
โอ้ sorry sorry
ซาเลย
sorry
เราเดินเล่นจักรยานเขา
เฮ้ยอันนี้มันเป็นรถคาเฟ่อะข้างบน เป็นเหมือนร้านกาแฟอะ
อืม
นั่นไงเห็นเห็นคาเฟ่ป่ะแล้วก็มีถ้วยกาแฟกินกาแฟบนรถไฟ
เออ เหมือนนั่งชิลไปเลย นี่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 ถึงแล้วนี่ตรงนี้สะพาน
สวยมากสวยมาก ที่นี่ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือเลนจักรยานเมื่อกี้ชอบชอบเดินผิด
เล่นจักรยานตะกี้เรา จักรยานเขาก็เกรงใจเราแหละแต่เราแบบ
เออแต่จริงๆเป็นเลนเขา
เป็นเล่นจักรยานมีก็มีเล่นจักรยานที่นี่
อ๋อ ไม่เป็นไรมันก็แบบว่าไม่ได้ร้อน
ร้อนเหมือนไทย
เหมือนไทยแต่แดดอะแดด
แต่แสบ แรงไม่บอกคำเดียวว่าไม่
เออไม่เป็นไร ไม่เหลือ
ไม่ ไม่รอด
<laughs> ที่นี่ขับปั่นจักรยานแล้วก็เขาเรียกอะไรนะที่
เขาใช้จักรยานเป็นหลักเนอะ
ที่ไถๆอะไรอะสกูตเตอร์เหรอ
เหมือนเหมือนที่แบบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจอดอยู่เต็มเลยอะ
เขามีให้เช่านะที่มันเหมือนสแกน
ใช่ใช่แล้วก็สแกน คิว อาร์ code เพื่อปลดล็อกแล้วก็ขับไปได้เลย
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยสมมติว่าเราเราขี้เกียจเดินแล้วก็
ปั่น
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมันก็คงสแกนเป็นแอปอ่ะแล้วก็บาร์โค้ดแล้วก็
มันจะมีปุ่ม go stop
เออแล้วก็จ่ายตังค์เป็นเวลามั้ง
ส่วนใหญ่
ดูดิต้นไม้หน้าร้อนสวยไหม
สวยมากสีสวยมาก
นี่เหมือนเหมือนของไม้ดอกไม้ปลอมเลยเนาะ
โอ้ยมันของปลอมเลย
แต่แต่มันแท้นะ
ของจริงนะ
เนี่ย
สีเหลืองนี่ก็สวยมาก
สวยมากเลย
เดินปุ๊บต้องคิดแล้วเฮ้ยกูเดินมากี่นาทีแล้วอะไร
ต้องดูเวลาดีไม่ใช่หรอกเรากลัวโดนปรับ
ใช่
ที่นี่ปรับแพง
จะกลับจะจะไม่อยากให้แบบต้องรีบกลับมาหยอดแต่ถ้าบางทีเราอยู่ไกลอย่างเงี้ยเราก็กลับมาหยอด
ถึงแล้วเราวันนี้เราได้ขับเดือนนี้ครับอัปเกรดจากโตโยต้าเป็นวอลโว่ ที ห้า บี เก้าศูนย์ เอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ